สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้อยู่ภูแคครับสระบุรีนะครับ พี่น้องครับ อากาศเย็นสบาย นะครับ พ่อโจกะบินมาจาก ขอนแก่นครับ มื่อนี้คนหลายเลยพี่น้องครับ สุดยอดเลย มา
ไปเยี่ยวไปเยี่ยว ไป แบบ ออร่า คือปวดแท้คือออร่าจับแท้
คนงาม งามงามข้างนอกงามทั้งภายในทำยังไงก็สวยออร่าเปล่งปลั่งประกายบ๊ายบาย
อันนี้ก็อีกว่า แล้วอันนี้ก็ ว่าไง สวยชุดนี้สวยออร่ามาก นางเด่นมากเลยชุดนี้
สุดยอดเนาะ ครับผิวพรรณอย่างออกมาเบิดเลย
ดูแล้ว แมนแมน
สุดยอด
สีชุด สวย คือว่าล่ะคนดังเนาะ มีออร่า
ของแท้แน่นอนแม่นว่าวันที่19 20นี่
แมนแมนวันที่19ฝากน้ำครับขอบคุณเลยโชว์ไม่ล่ะเพลงไม่ล่ะหลายเพลงเลย เมาให้รถเสียงเศร้าแหบเราจัดแนม15ก่อนรวดกันเลยตัว
<laughs> ใจ
จัดรถเขาคุกพ่อแม่เฮา
ให้น้ำจี ครับสองมื้อ199 บาท
ฉันมือเดียวกัน129กับ119ต้นรถเท่าไรดาว
โอ้5 30 40 บาท
50 บาท50 บาทมันแล้ว
พูดแล้ว พูดแล้ว ขอบคุณเลยครับพี่น้องครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
สองมือไปเลยครับ
ครับ อุ๋งอิ๋งไปข้างเวที จะไปแอบดูพ่อโจเนี่ย สวัสดีค่ะ
41 ปีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ปาด
พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจไหมครับ สาวน้อย
ปาด หน้าเจียงปุยลุยเลย ขาวโบ๊ะเลยพี่น้องครับ
มีสูตรเด็ด
คิดว่าสิบ่มี หนุ่มโจเฮ็ดคักอยู่ เออ พ่อหนุ่มโจมา
เอา คือบ่มีคนเต้นเลยอ่ะ
บ่ได้ย่อง บ่ได้ย่อง เพราะว่าเฮาขาคำปั่นไหม
รออุ๋งอิ๋ง
กระแสวงกำลังไปในทิศทางที่ดี
หาอีหลาออกแล้ว
บ่คิดว่า
ปาด หน้าเวทีไหมครับ
สิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
เป็นยังไงอาจารย์ คือว่ายังไงเรื่องนี้
ปีหนึ่งแล้ว เอ้ย 2 ปีแล้ว 2 ปีแล้ว
2 ปี 2 ปีกับอีกประมาณ
ที่สุด
5-6 ชั่วโมงอะ 4-5 ชั่วโมง
มีพบ
คือฮอดความ
พอ
มี
แสงตะเวนจ้า
คลิปนั้นแม่ว่า คิดฮอดความเก่านั่นแหละ
เออ เออ ตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
ตอนนี้เป็นสาวอีหลีแล้วบัดนี้นี่
แม่น ไปว่าไปเที่ยวงานเจ้าพ่อบ่ เจ้าพ่อพญาแล
ลากะสิกลับบ้านตอนนี้
คิดฮอดบ้านแล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ สิไปนอนหานอน เอาแล้วปานใดเขาจะสิได้พ้ออยู่ศรีเกษ
ศรีเกษเนี่ยก็ไป มื้อต่อไปก็สารคาม เอ้ย
ครับ
ร้อยเอ็ด
เราร้อยเอ็ด 2 วันแล้วก็สารคาม
สารคาม
อุดร
สำบายดีบ่น้อ
จะได้ไปเยี่ยมย่าสุภาพ ย่าสุภาพ
ส่ง
แตงโม แตงโม แตงโม
ว่าลูกคนนี้คิดฮอดพ่อ
หน้า
พ่อก็ต้องเปิดแฟลชนะ
เอา เบิ่ง คันปิดได้
นี่แหละครับ
เนี่ย คันปิดแล้วก็มืดจังซี่ แหล่ปื้อๆ อยู่
แม่บีไปใส่
ข้างหน้าแล้ว สแตนบาย
พ่อคือฮีโร่
ให้แต่แม่บีไปลุยเด้พ่อ พ่อนี่บ่แม่นลูกผู้ชายเลย
อุ้ย
ผู้ใดว่าลูก
พ่อเห็นความสำเร็จ
พ่อก็เป็นลูกผู้ชายนี่แหละเนาะ เบิดโต
ลูกชาย
อยู่ได้บ่ลูก
มันต้องอาศัยคนโตน้อยไปยืนหน้าเวที ว่าซั่นสิบังคนเบิ่ง
พ่อนนท์ดังสูง
แม่น บ่เหมาะ
ผมคิดฮอดพ่อครับ ส่งกำลังใจให้สำหรับโยมทุกคน ที่เดินตามฝัน
เอาดิ
ที่สำเร็จแล้วพ่อบ่ได้อยู่นำ เช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อครับ
เฮ้ย โทรศัพท์แข็งหนึ่งดิ
สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำ แต่เสาบ่ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝน เป็นคนจนทุกข์ ขอเพียงแค่ให้ลูกอยู่ดี ในทุกก้าวย่าง พ่อขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าครู ลงทุนคุกคามนานปี
โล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 
จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อ ลูกดีใจ เป็นจั่งใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ จนฮอดจุดหมาย แต่พร้อมป้องกัน มาถึงเส้น ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อ เป็นหมอ เป็นครู มาฮอดมื้อนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ด พ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อของอยู่นั้น DNA ยามใดพ่อ DNA พ่อสิโอบกอด ยามใดพ่อ สายเลือดนักสู้ก็ยังสูบฉีดหล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้าเวทีช่วงคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนครับ